สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่องลีลีนะครับใน map Anime Vanguard นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมานะครับสอน AFK ด่าน Anniversary เก้า นะครับผมของอัปเดต เก้า นะครับผมที่มาใหม่เลยก็คืออันนี้นะครับผม Anniversary Dungeon นะครับผม Act เก้า นะครับผมตัวละครที่เราจะใช้นะครับจะเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเร็วที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่ meta ก่อนที่จะอัปเดตนี้ทุกคนน่าจะทำกันแล้วแหละก็คือนะครับตัวแรกนะครับที่เราต้องเอาไปทำคือตัวละครตัดโล่นะครับซึ่งจะมีอยู่สองตัวที่ผมแนะนำก็คือตัวละครอย่างเรมุนะครับผมอ่าถ้าใครไม่มีเรมุใช้โทจินะครับผมแต่ว่าโทจิผมไม่สามารถเอามารีวิวได้เพราะว่ามันเป็นโมนาดนั่นเองครับผมสุ่มไปห้าสิบรอบด้วยโมนาดก็เลยไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับผมก็ใครมีก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ตัว damage ตัวที่สองครับที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นตัวละครอย่างโบรลี่นะครับผมซึ่งถ้าไม่มีโบรลี่นะครับสามารถใช้ตัวละครแนะนำให้เป็นโมนาดนะครับผมอ่าคือตัวโมนาดอะไรก็ได้นะครับผมเหมือนกันเลยแต่ว่าผมจะแนะนำเป็นโบรลี่นะครับเพราะว่าเราสามารถไปใช้ทีมอันบาวได้ทีมอันบาวจะคีร้อยแล้วก็ทำให้เราเคลียร์บอสไวมากขึ้นใครอยากฟาร์มเร็วๆหรือ AFK แล้วแบบว่าต่อรอบเร็วๆก็แนะนำเป็นทีมอันบาวของโบลี่นั่นเองนะครับผมตัวที่สองของเราก็คือจะเป็นตัวอย่างซูคุนะนะครับผมอ่าใครไม่มีซูคุนะแต่มีกัดก็ไปใช้กัดได้นะครับผมได้เหมือนกันแล้วก็ใครไม่มีทั้งสองตัวนี้ไปใช้ตัวละครโมนาดตัวอะไรก็ได้ครับที่รู้สึกว่าดีที่สุดสำหรับเราตอนนี้เรามาพูดถึงสามสล็อตนะครับคือสล็อตแรกครับตัดโล่เป็นตัวเคลียร์โล่ของเรานั่นเองแล้วก็ damage หลัก damage รองซึ่งเราต้องมีตัวละคร damage กันหลังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีบอสหนึ่งตัวที่เลือดประมาณ ห้าแสนนะครับชื่อไพเซปนะครับน่าจะเป็นบอสไพเซปซึ่งจะเกิดมาด้านหลังเหมือนกันตอนช่วงท้ายๆซึ่งเลือดจะห้าแสนครับเราต้องมีตัวละครเอาไว้กันหลังหนึ่งตัวผมแนะนำสุดก็เป็นเอสคานอนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องอัพมันเลยวางปุ๊บสามารถเคลียร์ได้เลยต้องเป็นโมนาดนะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ถ้าคนไม่มีเอสคานอก็สามารถไปใช้โมนาดตัวอะไรก็ได้นะครับผมมันได้หมดเลยขอแค่ damage ประมาณแสนขึ้นก็พอนะผมแล้วก็ถ้าใครไม่มีโมนาดเหลือเลยก็ผมจะแนะนำเป็นตัวท้ายคือตัวกอบลินนะครับผมสามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันตัวกอบลินสเลเยอร์นะครับผมก็จะมีประมาณตามนี้นะครับผมผมจะเอาเป็นตัวเอ็กคานอแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนไปแนะนำเพราะว่ามันใช้ได้หมดเลยตัวกันหลังมันไม่ได้ fix ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าความเร็วของการจบหนึ่ง turn หนึ่งรอบมันจะอยู่ที่ตัวละครโบลี่แล้วก็ตัวละครธาตุอันเปล่าเพราะว่าเล่น combo กันได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใช้อันเบานะครับที่จริงใช้กันได้นะครับแต่ว่าซูคุนะก็ได้เหมือนกันหรือใช้โบลี่ก็ได้เหมือนกันคุณไม่มีซูคุนะคุณไปใช้พวกอะไอเซนแต่ผมไม่ค่อยแนะนำไอเซนนะแต่เป็นพวกการ์ดได้นะครับผมอาจสามารถเล่น combo กันได้แต่อาจจะจบช้ากว่าซูคุนะนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ซูคุนะเป็นตัวละครที่ meta มากๆนะครับเพราะว่ามี Familiar ที่เก่งมากๆก็เลยแบบเป็นตัวละครที่เก่งสามารถจบเร็วได้กว่าแต่ว่าโบลี่ก็เก่งเหมือนกันนะครับผมมันตีแรงมากแล้วมันเวลาติดคีย์มันตีเบิลเลยแรงเหมือนกันเป็นตัว top ดี พี เอส นั่นเองตัวเงินนะครับผมตัวเงินอีกสองตัวง่ายๆเลยรอบนี้เราจะเราอาจจะไม่เล่นผ่านมูมูให้ดูเลยนะครับว่าตั้ง macro ยังไงเพราะว่าไม่ได้เซตมูมูไว้เลยตอนนี้ผมเล่นแค่ผ่านคอมอย่างเดียวไม่ได้ AFK ในมูมูเท่าไหร่อ่ะพอเราเข้าด่านมานะครับจุดที่ผมจะยืนก็คือต้นไม้ต้นนี้นะครับผมให้กระโดดขึ้นมาเลยประมาณตรงนี้นะครับผมให้เราเห็นถึงทางตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านะครับผมให้เรานะครับเปิด auto creep wave ไว้นะครับผมให้เรากดอ่า Speed Wagon นะครับกด yes แล้วก็วางนะครับผมพยายามวางให้ได้สามตัวให้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็วางเรมูครับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางเป็นตัวทาการโรดานะครับผม อย่าลืมเปิดตัว F นะครับผม ถ้าใครจะตั้ง macro ให้กดตัว Unit Manager ก่อนนะครับผม ก็วางสุคุนะนะครับตรงนี้นะครับผม โบรี่ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด skill ของโบรี่เลย แล้วก็วางตรงเรมูนะครับ ตรงหน้าบ้านนะครับผม แล้วก็อัพตัวเงินครับ ผมอาจจะไม่ได้กดเร็วขนาดนั้นเพราะว่าผมพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอยู่นะครับผม ถ้าใครเอาไปตั้ง macro ก็สามารถหน่วงเวลาสักสองวิต่อการกดก็ได้นะครับผม มันจะได้สะดวกสบายแล้วก็ macro จะได้ไม่หลุดนะครับผม ใครที่ใช้โทจินะครับ ผมผมอาจจะแนะนำว่าให้วางด้านหลังประมาณตรงนี้นะครับผม ห้ามวางใกล้บอสมาก ผมไม่แน่ใจว่าการที่บอสตัวที่สองนั้นวางมาด้านหลังเลยทันที อาจจะเป็นเพราะว่าบอสตัวแรกตายเร็วเกินไป เราอาจจะต้องเว้นระยะห่างของบอสตัวแรกไว้นะครับผม ให้มันไม่ one shot ตั้งแต่นัดแรกเลย เพราะว่าโทจิตีทะลุโล่นะครับผม เราต้องวางหลัง ถ้าใครมีโทจิก็สามารถวางตรงนี้ได้นะครับผม ไกลจากเรมุนิดนึง แล้วเราก็จะอัพเป็นตัวโบรี่แล้วก็ซูคุนะนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วพอถึงนะครับ wave สิบ เราจะวางตัวเอสคานอนะครับผม หรือตัวโมนาตัวอื่นก็ได้ไว้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เราก็จะอัพแค่ตัวโบลี่แล้วก็ซูคุนะไปเลย สูตรนี้นะครับจะเป็นสูตร win ร้อยนะครับ อาจจะไม่เร็วเท่าสูตรอื่นหรือยังไง แต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าคุณเล่นตามผมแล้วก็ใช้ตัวละครแบบ preset คล้ายคลึงกับผมนี้ ผมว่ายังไงก็ win ร้อยนะครับ ถ้าถ้าแพ้ก็คงมีแค่แบบว่า อาจจะไม่มีโมนาดแล้วก็ damage เคลียร์บอสไม่ถึงนั่นเอง <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ใครที่ไม่ได้ใช้เอสคานอนะครับ แต่เป็นใช้ตัวละครโมนาดอื่นๆก็สามารถนะครับ อัปเกรดให้มันสักสองขั้นหรือสามขั้นให้ damage มันเป็นหลักแสนสองแสนจะดีมาก มันจะจบมันจะทำให้ไวขึ้นนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันไปสามนาทีสามสิบได้ เพราะว่าเวลาในนี้มันขึ้นสองนาที <laughs> สองนาทีครึ่ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า เออ ก็ สูตรนี้ผมว่าเป็นสูตรที่ง่ายสุดแล้ว แล้วก็สามารถ adapt ตัวละครเราไปตัวอื่นได้นะครับ ตัวหลักๆที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับ ก็มีแค่อย่างเรมุนะครับ หรือไม่ก็โทจินะครับ แล้วก็ตัวเงินสองตัวที่จะ fix หลักๆเลย แต่ว่าตัวอื่นสามารถไปใช้โมตัวอื่นได้ หรือว่าใช้เป็นตัว ดี พี เอส ตัวอื่นได้ เพราะว่า สาม ตัวนี้มันวัดแค่เรื่อง ดี พี เอส แล้วครับ เราต้องเคลียร์บอส ถ้าเคลียร์บอสไว มันก็เร็วขึ้น มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่น ต้องติดไฟอะไรอย่างนี้ ก็คือใครมี Monarch ตัวอะไรก็สามารถมาแทนที่ได้ หรือว่าสมมติคุณมีสอง Monarch นะครับ คือตัว damage ต้องเอามาแทนสล็อตสองแล้วก็สล็อตสามก็คือโบลี่แล้วก็ซูคุนะนะครับ คุณมีแค่ Monarch สองตัว แต่ว่าคุณไม่มีตัวกันหลังเลย ผมแนะนำให้ไปใช้กอบลินนะครับผมกอบลินสามารถมาทดแทนได้ ถ้าไม่มีกอบลินอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมก็แนะนำให้ไปหาพวกตัวอะไรก็ได้มาแทน หรือไม่ก็เอาซูคุนะนะครับมาวางหลัง ซึ่งอาจจะจบช้าหน่อย แต่ว่าก็มันมันก็จบเหมือนกัน ก็คือเอาซูคุนะมาวางไว้หลังแทน ก็คือ แล้วก็ตัว ดี พี เอส ด้านหน้าจะมีแค่ตัวเดียวก็คือโบลี่อาจจะจบช้าหน่อยแต่ก็ชนะเหมือนกันสำหรับคนที่มี Monarch แค่สองตัวแล้วไม่มีตัวอื่นแทนไม่มีกอบลินเลยก็ตามนี้ครับผมถ้าใครใช้เอสคานอนครับไม่ต้องโมก็ได้เอสคานอนไม่ต้องโมก็ได้แต่ต้องอัพให้มันสัก สามสี่ ขั้นประมาณนั้นครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมก็ใครที่ดูจนจบก็อาจจะมึนๆหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้พูดอะไรแบบ feel นี้มานานแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มค่อนข้างมีเวลาว่างขึ้นมานิดนึงก็สามารถมาทำคลิปได้ ผมอาจจะลงคลิปสอนนู่นนั่นนี่ของแบบ Anime Vanguard นะครับผมแล้วก็ AnimeLastStand ใครที่ชอบหรือว่าอยากติเรื่องอะไรสักอย่างที่แบบว่าผมทำส่วนนี้ไม่ดีนะพูดช้าพูดช้าเกินไปพูดเร็วเกินไปก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมใครที่กำลังหาเกม Steam Offline เล่นนะครับผมหรือว่าหาเกม Steam แบบเนื้อเรื่องเอาไว้เล่นแก้เบื่อ แบบเวลา Roblox ล่มหรือว่าแบบที่คนดูเล่นแล้วก็มันอัปเดตอยู่ ก็สามารถไปหาเลือกซื้อได้นะครับผมในร้าน mamis store นะครับผมถือว่าเป็นการสนับสนุนไปในตัวด้วยผมเป็นเจ้าของร้านนะครับผมใครดูคลิปจนจบก็ฝากกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นอาจจะเป็น Last Stand หรือไม่ก็มาจัดอันดับตัวละครที่น่าหาของอัปเดตเก้านะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย